โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับผม อ่าวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอ่าโหมดใหม่ที่แบบมันเข้ามาตั้งแต่ของอะไรนะอัปเดตที่แล้วเนาะแต่ผมไม่เคยได้ลงคลิปไว้เออ ผมขอมาลงย้อนหลังหน่อยเพราะว่ามันจะมีการอัปเดตใหม่ใน patch หน้าจะมาแล้วไงอัปเดตหน้าจะมาแล้วผมก็มาพูดย้อนหลังสักหน่อยแล้วกันว่าเออบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงหรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็เข้ามาดูก็ได้ครับผมก็ใครไม่รู้ก็ ดูครับผมได้ดูครับผมได้ดูก็โหมดใหม่นี้คือโหมดอ่า Extreme ครับผมเป็นโหมดที่ เป็นตัวโหมดที่แบบสำหรับคนที่แบบมันต้องมีตัวพอตัวครับผมถึงจะไปลงแบบ ลงเก็บได้นะโหมด Extreme ดียังไงโหมด Extreme จะช่วยในการเรื่องฟาร์มเอามา Evo ครับผม ช่วยฟาร์มเก็บตัวมา Evo พวกอ่าเนี่ยมอนพวกนี้ครับผมมอนเนื้อเนื้อเรื่องมอนเนื้อเรื่องนั่นเอง ก็คือช่วยให้เราอ่ะย่นเวลาในการฟาร์มธรรมดาปกติได้เยอะเลยครับผม ตีสักคูณสามนั้นปกติเราจะลงโหมด เนื้อเรื่องเนี่ยคือลงทีหนึ่งเราจะได้ประมาณหนึ่งตัวจบสิบห้า wave ใช่ไหมเนื้อเรื่องอ่ะอืมสิบห้า wave ทับสิบห้า wave ก็คือจบปุ๊บได้หนึ่งตัวซึ่งมันเสียเวลาในการเล่นถ้าเป็น patch ก่อนๆ patch เก่าๆนะถ้าจะอัพอัพตัวทีคือต้องเล่นหลายตามากกว่าจะได้ตัวอัพไหนต้องพึ่งดวงอีกว่าจะ drop เป็นขั้นไหน ขั้นขั้นห้าเลยหรือเป็นขั้นสองขั้นสามมาอัพมาอัพต่อ อืมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงครับผมอืมใช่ ซึ่งโหมดนี้ดียังไงก็คือช่วยย่นเวลาย่นระยะเวลาในการลงนั่นแหละอืมอย่างที่ผมพูดไป ก็คือ ถามว่ามันสามารถลงได้ทุกคนไหมไม่ทุกคนครับผมเพราะว่ามันต้องมีตัว เก่งๆตัวเก่งๆติดไปเลยอะอย่างแรกครับผม ไอ้พวกด่านแรกๆอะมันไม่เท่าไหร่อืมอันนี้ผมจะพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนนะของ Story Mode ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง Infinite ที่หลังละกัน อืมเนื้อเรื่องอย่างเช่นตัวไหนบ้าง อ่าดราก้อนบอลอันนี้เฉยๆกากสุดด่านที่กากที่สุด Extreme Extreme นี่โหดมากเลยนะถ้าบอกวางตัวไม่ทันคือเราเล่น X โหมด Extreme ก็คือเราไม่สามารถเล่นแล้วปล่อยหน้าจอได้นั่นเองก็คือสามารถวางตัวอัพอัพอัพไปสองขั้นแล้วก็ปล่อยตัวไม่สามารถทำงานได้เราก็ต้องเฝ้ามันตลอด เราก็เล่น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 ไป คือต้องเล่นไปเลยมันพับจอไปดูอื่นก็ไม่ได้ ส่วนด่านที่สองอานาโตะใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่ อันที่สามเป็นทะเลทรายของเรื่องอ่าวันพีซใช่ไหม Desert Alabasta ใช่ไหม อันนี้ยากขึ้นแล้วครับเริ่มยากขึ้นแล้วส่วนต่อมาอันนี้ Hero My Hero Academia คืออันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าจะผ่านเปล่าเพราะด่านเนี้ยจะมีตัวโคลนนะผม เพราะว่ามันจะเพิ่มเลือดเยอะเยอะกว่าแบบของอันเก่ามันอะของ normal อะเยอะกว่ามากเลยอะ Extreme เนี่ย ส่วนต่อมาเป็นของเรื่องบีใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ได้ลอง ส่วนต่อมาเป็นเรื่องไอ้ไอ้นี้ อันนี้ผมเคยลองนะแต่ผมไม่ไม่สุดนะยังยังยังจบไม่สุด ไททันไม่ได้ลองส่วนมากตัวที่มันเก็บผมไม่ค่อยได้ลงไอ้แบบนี้มากๆเข้าใจปะ เนี่ยมันจะมีพวกแบบบางบางเรื่องอ่ะอนิเมะบางเรื่องที่แบบมันลงแล้วได้ของอย่างเช่นไททันเนี่ยมันไม่มีตัวอัปเกรดไงผมก็ไม่รู้จะลงไปทำไมใช่ไหม แล้วก็เรื่องอันนี้เป็นเรื่องของไอ เอาหมดเวลาก่อนซะละ เรื่องอะไรนะไอ้ Hunter x Hunter เอออันนี้ก็มีตัว drop อยู่อัพได้อยู่ก็แต่ผมไม่มีผมก็เลยไม่ได้เคยลง Extreme เลยนะ ส่วนอันนี้ลงมาแล้วครับผมตัวโคนเลือดประมาณหกแสนถ้าผมจำไม่ผิดนะเลือดหกแสน wave ที่ wave ที่แปดมั้งหรือหกเนี่ยแหละจำไม่ได้ wave ที่แปดน่าจะ wave ที่แปดใช่ wave ที่แปดตัวโคนจะออกมาเลือดหกแสนโอ้โห กุมกระมับเลยผม เลือดหกแสนหรือแปดแสนไม่รู้อะแต่ที่รู้ว่าพวก อาร์ เอ็กคานอเอาไม่อยู่อะครับ <laughs> พูดได้แค่นี้เอ็กคานอเอาไม่อยู่ ก็ดูในเดียวผมว่าเออแบบมันน่าลงไหมส่วนตัวที่ผมจะแนะนำให้ไปลงก็คือ สำหรับคนต้องมีตัวพอตัวเลยนะไม่รู้ว่าอืม อันนี้พูดถึงเนื้อเรื่องก่อนนะเนื้อเรื่องก่อนนะ เอาจริงนะถ้าคุณมีตัวเดียวแล้วครอบคลุมที่สุดก็คือถ้าคุณมีแค่ตัวเดียวอ่ะสามารถลงลงพวก Infinity ก็ลงได้นะ อีโบหมด Extreme นะลงตัวลงก็ได้ลงเนื้อเรื่อง Extreme ก็ลงได้ผมตัวเดียวเลยผมแนะนำมากเลยตัวนี้คือกิลกาเมสครับผม มันเหมาะกับการโจมตีตัวเดียวมากแล้วมันโจมตีเร็วครับผมมันค่อนข้างโอเคมากๆส่วนตัวที่สอง อันนี้ทำยากนิดนึงนะผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ สุ่มได้ก็จริงสุ่มมาได้แล้วเราต้องไปทำ อี โว เป็นหกดาวก็คือโจทาโร่หกดาวนั่นเอง อันนี้เรื่องอะไรเน้นเรื่อง damage ครับผม damage แรงแรงมาก ตีตีช้าหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรครับผมตีห้าวิต่อครั้งใช่ไหมระยะยี่สิบ ระยะยี่สิบก็คือค่อนข้างน้อยอยู่นะแต่มันเหมาะมากมันเหมาะมากกับเอาไว้ตบบอสพวกเนี้ยอืม อันนี้เล่นได้ครับผมต้นเกมกลางเกม late game ได้หมดเลยแต่มันต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยแต่ถ้าคุณจะเป็นสายแบบไอ้เหี้ยไม่อยากทำอะไรมากคือแบบผมอยากวางวางวางแล้วก็รอดูอย่างเงี้ยกิลกาเมสแนะนำครับผม วางไปสักแปดตัวเลยวางไปเลยแปดตัวหน้าฐานก็ได้ร้องฐานก็ได้เล่นได้สบายครับผม อืม เพราะมันจะมีด่านไหนที่ว่าเป็นเนื้อเรื่องอันนี้นะมันจะมีอ่าสักครู่นะครับผมมันจะไม่มีตัวบินใช่ไหมส่วนมากเราต้องฟาร์มด่านใหม่ดราก้อนบอลเนี่ยเยอะมากเป็น All Star เนี่ยเขาเอาดราก้อนบอลเข้ามาเยอะมากแล้วมันตัวเก่งๆงั้นเลย อ่านาโตะใช่นาโตะก็ใช่เหมือนกันแล้วก็วันพีซนี่ก็ใช่เหมือนกันครับผม ส่วนมาฮีโร่ไม่ค่อยมีน้อย บีดไม่ค่อยมี อ่าโจโจ้มีอยู่มีอยู่บ้างมีอยู่บ้างในด่านนี้เริ่มลำบากแล้วมีตัวโคนโหดเหมือนกันครับผมตัวโคนเว็บที่แปดออกมาเหมือนกัน ไปเดี๋ยวผมจะไปลองโหมดนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ เอาด่านอะไรด่านสุดท้ายเลยแล้วกัน ฟิเซอร์ฟิเซอร์ ของดราก้อนบอลนะครับโหมดดราก้อนบอล เดี๋ยวผมต้องตัดประมาณช่วง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดตอนเล่นอีกนะเดี๋ยวผมจะตัดตอนเล่นให้ไปดูแบบตอนท้ายคลิปเลยนะผมเพราะว่า มันจะเสียเวลานะเพราะว่าผมไม่อยากลงคลิปนานมาก เพราะวันนี้มาถึงสองเนื้อหาเลยก็คือโหมด Extreme เนื้อเรื่องกับโหมด Extreme Infinite อืม ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ครับผมก็หรือใครลงกันแล้วหรือใช้ตัวที่ผมแนะนำไปแล้วก็ยังไม่ผ่าน อาจจะเกี่ยวกับการที่วางเราวางตัวแบบยังไม่โอเคเท่าไหร่ อย่างเช่นด่านนี้นะ สังเกตตัว U ใช่ไหมเป็นทรงตัว U เนี่ยกิลกาเมสวางนี่จบเลยเนี่ย เห็นปะ ไม่ใช่ว่าชะล่าใจไม่ได้นะ ผมบอกเลยด่านนี้จริงๆเอาชะล่าใจไม่ได้นะ ด่านนี้ก็ด่านแรกคล้ายๆกันเลยครับ มันจะเป็นตัว U เงี้ยแหละ แต่แบบไอ้ตรงนี้มันจะสั้นหน่อย ตรงนี้มันจะติดกันเลย เดี๋ยวผมลงให้ดูสักครู่หนึ่ง เนี่ยคุณมีตัวเดียวเอง ผมแนะนำให้หากิลกาเมสมาใช้มากเลยนะ มันเหมาะกับลง Infinite ไง ผมถึงต้องสุ่มแบบทุ่มตัวสุดตัวเลย เห็นไหมมันจะเป็นออร่าอย่างงี้มาเห็นไหม เลือดสามร้อยนี่ด่านแรกแล้วเลือดสามร้อยก็คือ มันจะเพิ่มเป็นทวีคูณนั่นเอง ก็คือปกติบอลด่านเนี้ยเลือดแค่สามสิบเว้ย มันเพิ่มเลือดศูนย์ไปตัวหนึ่งมันกลายเป็นสามร้อยเว้ย อืม ส่วนในด่านไหนที่มอนที่แบบเลือดเท่าไหร่นะ เลือดสี่สิบก็กลายเป็นเลือดสี่ร้อยส่วนไอ้มอนด่านไหนที่แบบไกลๆหน่อยเลือดประมาณเท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะ คิดก่อน มันประมาณ แปดสิบก็เออประมาณแปดสิบ ด่านอะไรสักด่านเนี่ยผมจำไม่ได้ด่านท้ายๆนะเลยประมาณม็อบปะวะ ใช่น่าจะประมาณม็อบปะแหละ เฮ้ยม็อบเลือดเป็นร้อยเลยไอ้ม็อบม็อบเลือดเลือดเป็นร้อยก็คือจะได้เลือดมันจะเป็นพันเลยม็อบอะนะม็อบม็อบไซโคอะ ใช่ด่านม็อบก็คือถ้าใครจะลงเอาอัพม็อบนี่ก็ต้อง ผมแนะนำก็ลง normal ไปก็ได้ถ้าไม่ไหวอะเออ อย่าไปฝืนมันเลย โอเคหลังจากได้นี่มาผมก็จะวางตามไปก่อนปุ๊บปุ๊บพอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมรอลองมัดแตงเลย มัดแตงนี่ผมคิดว่า ใน ในตี้อ่ะควรมีติดไว้เลยอ่ะมันขาดไม่ได้หรอกจริงๆนะ เพราะมันมันยังไม่มีตัวไหนที่ดีกว่า มัดแตงเท่าไหร่ ถามว่าโบลี่ดีไหมไม่เหมาะกับลงเนื้อเรื่องนะผมบอกเลยโบลี่อ่ะ โบลี่ผมมีนะจริง แต่มันยังไม่เหมาะกับการลงเท่าไหร่ถ้าจะมาลงเล่นๆลงได้ครับผมแต่ถ้า Extreme ผมแนะนำเอามัดแตงมาดีกว่านะ เห็นไหมเนี่ยแค่นี้ยังวิ่งหลุดมาเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมเราเล่นไม่ต้องรีบใจเย็นๆได้ เราเล่นคนเดียวเนาะมันไม่ได้โหดอะไรมากขนาดนั้น แต่ถ้าไปเล่นแบบหลายๆคนก็ช่วยกันวางหน่อยครับต้องวางไวๆแล้วก็อัปเกรดไวๆนะ ด่านนี้อัปเกรดขั้นเดียวก็ได้นะครับผมอืมผมเลยแนะนำเอากิลกาเมสมากิลกาเมสเนี่ยผมเอาไว้เล่นแค่ต้นเกมเท่านั้นนะเพราะพอขึ้นกลางเกมประมาณ แปด wave เนี่ยขึ้นมา wave ที่แปดเนี่ยผมจะวางไปพวกกับนี่แล้วอ่ะอ่าไอ้คานอไม่ก็ทั้งประมาณนี้ครับผมเห็นไหมตัว power มาแล้ว ก็ต้องวางไว้ประมาณนี้ ตั้งไว้ตีลัด จะตีโดยพวกนี้โดยเฉพาะเลย คือไอ้คานอผมเพิ่งอัพนะครับผม มันก็เลยยังไม่ไม่ตันไม่อะไรนะครับ พอดีมันเป็นไอดีไก่อะครับผม เดี๋ยวใส่ใจเลย <coughs> อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมตัดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปประมาณ อ่า สิบห้า สิบห้าทับสิบห้า ก็คือ wave ท้ายเลย เดี๋ยวผมจะตัดไป wave สุดท้ายเลย ผมวางเป็นตัวอะไรบ้าง โอเคนะครับผมก็ฟึบ โอเคครับผมก็มาถึง wave สุดท้ายแล้วผมก็ wave สิบห้าทับสิบห้านะครับผม ตัวที่ผมวางก็ประมาณนี้เลยเนี่ย วางไว้เท่านี้เอง วางไอ้ฮานอไว้กองหลังตัวเดียวเลยครับ แล้วก็วางพวกโจทาโร่ อันนี้อัพขั้นสุดไว้ ที่เหลือผมจะวางพวกกิลกาเมสแบบไม่อัพขั้นเลยนะ ผมวางแบบให้มันตีธรรมดาเลย เฉยๆเลยอะ แค่นี้ครับผมก็สบายๆแล้ว wave แรกๆ ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมได้แหละครับ มันก็ได้แหละนะ ไม่มีปัญหาเลย แต่กิลกาเมสผมวางต้นเกมมันจะช่วยได้เรื่องเรื่องเงินเรื่องได้ดีกว่าผมมันจะแบบได้นานนะ คือประมาณ wave ที่สามถึงจะมีพวกตัว power มา พอตัว power กำลังเดินมาผมก็วางเอ็กคานอสแล้วก็อัพไปหนึ่งขั้นพอ แล้วพอได้ตังค์ปุ๊บอัพเป็นขั้นสองก็ปล่อยได้แล้วครับผมก็สบายสบาย ชิวๆนะครับผมตอนนี้เดือนประมาณเท่าไหร่นะขอเบิ่งกัน หกพันใช่ไหมหายเลยพริบตา สบายสบายครับผมตอนนี้ปล่อยเลย ชิวๆครับผมไม่ไม่ต้องทำอะไรมากเห็นไหมวางไว้ คือตัวมันตีเร็วไงตัวเจ้ากิลโกเมสนะผมยิ่งอัพตันยิ่งจะ damage แรงกว่านี้นะถ้าอัพตัน อ่าโอเคบอสฟิเซอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนอตีแรงมากอะ หยิบเวลาเล่นไปเลยก็ได้เนี่ยปุ๊บ อ่าตายละ ร้อยเห็นไหมเจ้ากิลเมสแบบซอยเลือดแบบกิ๊ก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 ถี่มากๆอะเลือดลดถี่มากอะ โอเคเราก็ได้มาแล้วปุ๊บ อ่าได้มาสามตัวเห็นไหมสีแดงหนึ่งตัวสีม่วงสองตัวโอเค แค่นี้เป็นอันจบภารกิจครับผมก็ เนี่ยครับช่วยประมาณนี้ ใครจะฟาร์มก็แนะนำครับลง Extreme ไปเลยก็ได้สำหรับคนที่มีตัว meta สักตัวหนึ่งอะตัวเดียวก็พอเอ็กคานอตัวเดียวก็ลงได้นะครับเมื่อกี้นะจริงๆลงได้เลยสบายเลย มีแค่ตัว เอ็กคานอตัวเดียวก็สบายแล้วเพราะว่าด่านแรกมันยังไม่มีตัวบินออกมาใช่ไหมสำหรับใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมสำหรับใครที่รู้แล้วหรือไม่รู้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยผมใครใครดูแล้วก็อยากดูคลิปต่อๆไปก็ผมฝากกด sub ไว้ด้วยนะผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับผมก็ถึงจะทำคลิปไม่ค่อยได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ขอ เดี๋ยวขอปรับปรุงนะครับผมก็ผมไม่ได้เก่งอะไรเพราะส่วนตัวแต่ก่อนก็ stream อย่างเดียวเลยเพราะว่า ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปลงคลิปตัดต่อก็ไม่ค่อยจะเก่งครับผมแต่ก็ค่อนข้างที่อยากจะทำอยู่ค่อนข้างแบบอยากแบ่งความรู้ให้แบบ สำหรับคนที่รู้มั่งไม่รู้มั่งเออน้องๆหลายๆคนก็เคยมาถามหลายๆอย่างถึงผมจะพูดกูส้นตีนก็เถอะนะจริง โทษทีเวลาผม live stream ผมเป็นคนกูส้นตีนนะผมขอโทษทีแล้วกัน เออพูดจามาหมาปากมาหมานั่นแหละอืม ก็มาลง YouTube ครับผมก็ ขอบมากครับผมก็ที่แวะเข้ามาชมมาดูนะขอบคุณมากจริงๆเลยถึงจะแบบ กดไลค์ชอบไม่ชอบกด dislike หรือเป็นไงก็ไม่เป็นไรครับผมขอแค่คุณเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วอืม แต่ถ้าถ้าจะดีกว่านี้ผมขอแบบคอมเมนต์ด้วยได้ปะคอมเมนต์พูดคุยเออผมจะดีใจมากๆเลยเว้ย ขอมากครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมช่วงโควิดอย่างนี้ก็อย่าลืมระวังตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ลงคลิปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอ patch ใหม่มาก็จะลงแบบ ปุ๊ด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 ไปเลยนะแต่ผมไม่รู้จะลงทันเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องตัดอยู่ไม่อาจเผลอๆอาจจะได้ลงเย็นๆเลยก็ได้ เพราะคอมผมก็ไม่ได้ดีเดออะไรด้วย ใครสงสัยหรืออะไรก็สอบถามพูดคุยในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะตอบให้หมดเลยนะ ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย